เอากราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในกับช่อง Changgrean channel นะวันนี้จะมาเล่นเกม Werewolf Online กันนะครับ เหมือนเดิมนะวันนี้จะมาเล่นโหมดที่มีชื่อว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ หรือภาษาอังกฤษ Chain Reaction จะมีผู้ล้างแค้นอยู่เจ็ดคนนะ แล้วก็เป็นลูกหมาป่าสี่ตัว แล้วก็กามเพศหนึ่งคน แล้วก็มือวางระเบิดหนึ่งคน แล้วก็ผู้นำลิทธิหนึ่งคน แล้วก็อะไรนี่ แล้วก็ มือปืนสองคนนะครับ ให้มันจบเร็วๆนะ แล้วเขาว่ามาดูกันว่ามันจะบ้าขนาดไหนนะ อือฮึ คือ อี พี ที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ อี พี คือครั้งที่แล้วเนี่ย ผมอ่านผู้นำลิทธิเนี่ย เป็นผู้นำลิท <laughs> อนาถมาก โอเค แล้วโหมดนี้จะออนไลน์ในช่วงเวลาจำกัดเท่านั้น เล่นเลยตอนนี้เพื่อความสนุกสุดเหวี่ยง และรับหน้าจอโหลดพิเศษ การชนะและแพ้ในโหมดนี้จะไม่ถูกเพิ่มลงในสติสถิติผู้เล่นของคุณ ภาษาที่ใช้คือภาษาอังกฤษ โอเค เริ่มเล่นเลย คือช่วงนี้อาจจะลง Werewolf บ่อยเนาะเพราะมันอัปเดตถี่มากเลยนะ แล้วผมไม่รู้จะลงเกมอะไรด้วย เพราะว่า Werewolf เวลาโหลดลง YouTube มันโหลดเร็วมากเลย เน็ตบ้านผมก็ไม่ค่อยดีนะ โอเคไป สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง อืม ไม่เป็นไรครับ ได้เป็น ลูกหมาป่าอีกแล้วแวว ลูกหมาป่าอีกละ โอ้ย น่าเบื่อจังเลยบทนี้ อยากเป็นมือปืนไม่ก็กามเทพก็ได้ เออล้างแค้นนี่ละกัน โอเค ยินดีต้อนรับสู่บลาบลาบลา โอเค เขาก็บอกให้โหวตหนึ่งกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดกันนะครับ อืม จะมีตัดนะ รอฉากมันๆก่อน โอเค ตื่นเช้ามาก็ผู้ล้างแค้นคนหนึ่งได้ตายจากไปนะครับ อืม โลคอล ฉันเป็นผู้ล้างแค้น โลคอลนี่คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกด้วย ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟอังกฤษ ตรงฉันเป็นบจ บีจี เออ ติดตัวล้างแค้นใครดี ล้างแค้นสีแล้วกันนะเกลียด เออ อ๋อ เขาบอกว่าไม่ต้องบอกบท ไม่งั้นมือปืนตายแน่ อ๋อ โลคอลน่าจะแปลว่าบอกบทใช่ไหมเนี่ย อ๋อ บี จี แปลว่า beautiful girl โอเค มันก็น่าเบื่อนะไม่มีอะไรสนุกเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ โอเค ไม่ตัดดีกว่า มาอ่านแชทให้หนุกๆดีกว่า สิบสามเนี่ย เป็นผู้หญิงน่าเกลียด สิบสอง เอาตาย นี่ไง ฉากมันๆ มือปืนยิงสิบสาม ลูกหมาป่า การล้างแค้นให้ลูกหมาป่าสำเร็จ เซ ผู้ล้างแค้น ต่อมา ผู้ล้างแค้นตายแล้ว ผู้ล้างแค้นได้ชำระแค้นเซฟ โอ้ยสิบเราจะฆ่าอยู่นะไอ้ ชำระการล้างแค้นของสิบ พูดมากกว่าหก หก you talking too much <laughs> โอเค ดูสิเขาจะโหวตใคร มือปืน ก็มือปืนอยู่แล้วนี่มือปืนมันมีกระสุนอะ เออทำไมเราโง่ขนาดนี้ ตายกันเพียบเลย ตัวอะไรฆ่าเนี่ย ผู้นำลีด อะไรผู้นำลีดอะไร การล้างแค้นให้ลูกหมาป่าสำเร็จ ผู้นำลีดตาย แล้ว แล้วอะไรตายนะ ผู้ล้างแค้นถูกฆ่าจากบอระเบิด โอ้ยเราเลงห้าแล้วกัน เอาห้าออกอีก เลงเจ็ด เออ มีอะไรไหม มีมูลไหม อินโฟ อินโฟ ลึง เป็น reaction ลูกโซ่ <laughs> อินโฟ ตึง เราจะจะเนียนได้อยู่นะ โอ้ I forgot <laughs> ลืมไม่มีผู้อยากรู้ <laughs> ลืมไปว่ามันไม่มีล้าง มีหมาป่าสองตัวกับหนึ่งเบเบด <laughs> เบเบด บอมเบอร์ เออ ก็นะ เขาอาจจะสนใจเราบ้างก็ได้นะ เพราะว่า เออ เรานั้นอ่ะ เขาบอกว่าเราเป็นวอวอตอนนี้แล้ว เออ เออ เราอาจจะชนะก็ได้ตอนนี้ แต่มันเหลือมือวางระเบิดอะ เดี๋ยวเอาว่า I am Avenger Avenger เหรอ มันมีสุ่มไหม No random Avenger คืออะไรคือ Avenger นั่น Avenger มือวางระเบิดตายลูกโซ่จริงๆ เราล้างแค้นเหมือนเดิม เราล้างแค้นเจ็ดสิปุ๊บ เออ มันล้างแค้นเจ็ด เจ็ดก็เป็นผู้ล้างแค้น เอาไงดี เฮ้ยมันทำยังไงไม่ได้แล้วอะ คือเจ็ดมันเป็นผู้ล้างแค้นซัว ว่าการประเภทตายแล้วทุกอย่างตายแล้วมันก็เหลือแต่ผู้ล้างแค้นกับหมาป่า อีกสองคนนั้นก็เป็นผู้ล้างแค้นแน่นอนห้ากับเจ็ด แล้วอีกห้ามันเล็งไว้ใครไม่รู้เรายังไม่รู้เลย โอ้ my gosh ตอนนี้ก็เหลือแค่ผมห้าแล้วก็เจ็ด What you gonna do?
กด อ่า ถ้ามันตายผมก็ตาย คือแล้วมันก็มันจะมีห้าอีกไง ทำไงอ่ะ เออ ยุ่งยากแชะ เออ งั้นผมก็เล็งห้าก่อน แล้วห้ามันเหลือหมาป่าหนึ่งต่อหนึ่ง เออ อย่างนี้ก็ได้ ห้าหมาป่าหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ ก็หมาป่าก็ชนะอยู่ละ โอเคมา ตอนนี้นะครับ ก็ช่วงโหวตแล้ว มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ส่วนเราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันเงียบแล้วก็ไม่อยากโหวตเรานะครับ เราก็ไม่อยากโหวตมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราโหวตมันเราก็จะตายนะครับ ฉะนั้นเราจะไม่โง่โหวตมันครับ แต่มันดันโหวตแล้วนะครับ เราก็แพ้นะครับ โอ้ยลูกนี้โหวตมันตั้งแต่แรกดีกว่านะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย โอ้ยลูกนี้กดตั้งแต่แรกดีกว่า โอเคสำหรับใครชอบก็บ๊ายบาย เออบ๊ายบาย <laughs> สำหรับใครชอบก็กดด้วยเด้อบ๊ายบาย อือหือหรือว่านี่เดี๋ยวสตาร์ดี อืม พอละบ๊ายบาย